กราบนมัสการหลวงตาค่ะ
เคยเคยมาไหม
เคยมาค่ะ ครั้งนี้ก็ครั้งที่สามแล้วอะค่ะ
โอ้ครั้งที่สามแล้วเหรอ
ค่ะ เคยมากราบหลวงตา ครั้งแรกมากับคุณแม่ แล้วก็ครั้งที่สองก็พามาพาเพื่อนมาเนี่ยค่ะ เมื่อประมาณเดือนมิถุนาค่ะ แล้วครั้งนี้ก็เลยตั้งใจมีโอกาสว่าจะอยากจะมาปฏิบัตินะคะ ก็แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยตั้งใจจริงๆเลยว่าอยากจะมากราบหลวงตาว่าจะขออนุญาตในการที่ขอเป็นลูกศิษย์อย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็มากราบแด่หลวงตาขอพระคุณแด่ บารมีแด่ความเมตตาของหลวงตาด้วยนะคะ ที่ เมตตาอปมัญญาที่สามารถที่จะชี้นำชี้แนะแนวทางที่ทำให้ลูกได้ได้พ้นทุกข์ในปัจจุบันเดี๋ยวนี้แล้วก็ทุกท่านทุกสรรพสัตว์ทุกสรรพสิ่งให้ช่วยพ้นทุกข์อะค่ะ ก็วันนี้ขอกราบ
สาธุสาธุ เราเป็นลูกศิษย์นะแต่ต้องไม่ดื้อนะ
ค่ะ
เออเราเป็นลูกศิษย์แต่ต้องไม่ดื้อ แล้วเป็นไงมีข้อสงสัยอะไรบ้าง
ก็ไม่ได้มีข้อสงสัยนะคะหลวงตาจากคราวที่แล้วคราวล่าสุดอะค่ะที่มากราบหลวงตาก็ได้ ได้แยกไปคุยกับทางคุณ น่าจะคุณเบสนะคะ ก็จากการได้พูดคุยกันก็คุณเบสแจ้งว่า ยังไม่เห็นตอนนั้นยังไม่เห็นตัวตนตัวตัวเราอะนะคะก็หลวงตาก็เลยให้การบ้านไปว่า ให้ไปพิจารณาต่อซึ่งเป็นทางเห็นทางแล้วใช่ไหมหลวงตาบอกก็ให้ไปพิจารณาเพียรพิจารณาก็ วิธีการก็คือลูกก็ได้ไปเพียรฟัง คลิป วิดีโอ YouTube จากหลวงตาทุกวันเลยนะคะ ก็น่าจะประมาณสองปีแล้วนะคะที่ฟังทุกวันเลย แล้วก็ ก็มีความรู้ความเข้าใจ มากขึ้นนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้พิจารณาเรื่องของอสุภะด้วยจากเมื่อก่อนนี้นี่ไม่ไม่เคยคิดจะ พิจารณาเลยเพราะว่ากลัวนะคะแต่ว่าวันนั้นได้ฟังเทปของ เอ่อไม่แน่ใจว่าเป็นคุณแม่ของคุณอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะที่ที่พิจารณา เรื่องอสุภะแล้วท่านก็ได้แบบ พูดอธิบายไปด้วยความที่ละเอียดมากแล้วเราก็ฟังวันนั้นฟังแบบแล้วก็พิจารณาน้อมตาม คือ คือมันรู้สึกว่าขนลุกอะค่ะมันก็สู้สู้ขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นก็ลองพิจารณาเองบ้าง ก็ประมาณ สองสาม ครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันขนลุกมันสู้ๆนะคะ แล้วก็ข้างในภายในมันก็ รู้สึกว่าเวลาฟังธรรมหลวงตาค่ะมันมันมันโฟลว์อะมัน มันเหมือนน้ำที่แบบไหลโดยที่ไม่มีอะไรมากั้นนะคะรู้สึกว่าธรรมเข้าสู่ใจได้มากขึ้นเร็วขึ้นชัดเจนขึ้น ค่ะก็ก็ใช้การพิจารณาในชีวิตประจำวันแบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็ขอความเมตตาหลวงตาได้ชี้แนะค่ะ
ก็ดีนะที่ทำมาก็ถูกต้องหมดแล้วถูกต้อง ก็ผ่องใสฮะผ่องใสออกมาจากข้างใน แสดงว่าการปฏิบัติที่อันนั้นความรู้ความเห็นก็เข้าใจแล้ว ไอ้การปฏิบัติอะถูกต้องแล้ว ความรู้ความเห็นเข้าใจก็ถูกต้องแล้ว มันผ่องใสดีมาก อืม ตรงนี้มันจะเห็นได้ป่ะมันต้องมันละเอียดขั้น อันนี้มันละเอียดมากนะหนูก็ผ่องใสดีมากนะปฏิบัติมาไม่นานเนี่ย ชัดเจนมาจนถึงนี่ก็ก็เก่งมาก ไอ้ มันเหลือตัวในตัวในสุด ไอ้ที่หนูปฏิบัติหนูก็ต้องปฏิบัติอย่างนั้นแหละ พิจารณามาอย่างนั้นนะแสดงว่าทางของหนูเนี่ยปฏิบัติมามันถูกต้องมาแล้ว เพราะว่ามันผ่องใสมาผ่องใสมาจากข้างใน ที่หนูพูดมาก็ถูกต้อง แต่มันในในใจของหนูเนี่ยมัน มัน มันซ่อนอวิชชาอัตตาตัวตนไว้ โดยที่หนูก็ไม่รู้ตัว ไอ้ อย่างไรเรียกว่าซ่อนอวิชชาอัตตาตัวตนไว้ คือในใจลึกๆเนี่ยมันแอบมีความรู้สึกว่า ไอ้ เนี่ยเราปฏิบัติแบบเนี้ยเราปฏิบัติเราเรารู้เราเห็นเราเข้าใจเราปฏิบัติอย่างนี้เราเข้าใจมากขึ้นเรารู้เราเห็นเรามากขึ้น เราเนี่ย ดีขึ้นเราเราเราตอนนี้เราชัดเจนมากขึ้นเราเก่งมากขึ้น แต่เป็นอย่างนี้เวลามันมันพลาดนิดนึงหรือเวลามันไม่ได้อย่างใจมันจะ มันจะหม่นหมองลง เพราะว่ามันแสดงถึงความมีอัตตาตัวตน และสำคัญที่สุดก็คือ มันมีอวิชชาอัตตาตัวตนซ่อนอยู่ในใจที่จะไปเอาพระนิพพาน มีตัวเราจะไปเอาพระนิพพาน พระนิพพานมันคือสิ้นหลงว่ามีอัตเนี่ยมีอัตตาตัวตนในใจเรา สิ้นหลงว่ามีอัตตาตัวตนในใจเรา อัตตาตัวตนไม่มีในใจไม่มี มันมีแต่อนัตตาสุญญตา แต่เราเนี่ยหลงมีอัตตาตัวตนอยู่ในใจ ยึดเป็นอัตตาตัวตนอยู่ในใจเป็นอวิชชา อัตตาตัวตนแล้วก็ คาดหวังปรารถนา พอเรารู้เราเห็น เราเข้าใจชัดเจนก็เราเราตัวเราเราเข้าใจใจของเรา ผ่องใสยิ่งนักใจของเราดีขึ้นเราเราเบาเราสว่าง เราชัดเจนมันเลยกลายเป็นว่า พอมันมีมีความรู้ความเห็นเขาเข้าใจสภาวะจิตใจสภาวะธรรมเป็นยังไงอ่ะมันจะมีตัวเราเข้าไปสวมตลอด ก็ไปสวมเป็นเจ้าของตลอดมาเป็นของเรา อันเนี้ยมันจะเป็น มันจะเป็นอวิชชา อัตตาตัวตนที่ มันตามเป็นเหมือนเงาเงาตามจิตเงาตามประกบหลังใจเดิมแท้อยู่ทำให้ใจเดิมแท้มันไม่ปราศจากความเป็นตัวตนและไม่ปราศจากเงาแห่งความทุกข์ หนูเข้าใจไหม ที่หลวงตาพูดเนี่ย
เข้าใจค่ะ ก็จริงๆ เอ่อ วัน คือวันมันมีวันหนึ่งอะค่ะหลวงตา กำลังกวาดหน้าบ้านอยู่ดีๆอะค่ะก็ทำให้รู้เลยว่า มันมีอวิชชาที่มันซ่อนอยู่จริงๆอะเราเรามองไม่เห็นจริงๆอะค่ะ วันนั้นคือแบบกวาดหน้าบ้านอยู่ โดยที่แบบไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนกับ มันมันขึ้นมาเฉยๆว่าแบบ เฮ้ยตัวตนเราไม่มีตั้งแต่แรกนี่หว่า คือตลอดเวลาที่เราพิจารณาเพียรพิจารณามาเนี่ย เหมือนเรา เราคิดว่ามันเป็นอวิชชาจริงๆอะค่ะหลวงตาเหมือนมันคิดว่า ทุกอะไรที่มากระทบกระทบเนี่ยเราจะพิจารณาบอกข้างในแบบพูดข้างในว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเพียงแค่สังขาร ตัวเรามันเป็นเพียงแค่สังขาร แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไป อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะพิจารณาว่าอ๋อมันเป็นแค่ตัวเราเป็นแค่สังขารเดี๋ยวมันก็ดับไป ซึ่งตรงเนี้ย วันนั้นมัน มันยังไงไม่รู้ค่ะหลวงตามันหลุดโดยที่แบบ ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ มันขึ้นมาเองว่าเฮ้ยตัวเรามันไม่มีตั้งแต่แรกนะ เท่านั้นนะคะคือแบบ โอ้โห มันเราเราผิดตั้งแต่แรกเลยนี่นามันทำให้เห็นอวิชชาเลยว่า มันเป็นความเห็นผิดว่า เราไปคิดว่าตัวเรามีเป็นขณะขณะ แต่จริงๆแล้วตัวเรามันไม่มีตั้งแต่แรกเลยอะค่ะวันนั้นมันก็เลยแบบผุดขึ้นมาจากคำสอนหลวงตาว่าแบบ หลุดแล้วจึงรู้ แล้วแบบมันมันก็ขนลุกข้างในสู้แล้วก็มองขึ้นฟ้า แล้วฟ้าวันนั้นก็แบบสวยมากสวยแบบ กระจ่างแบบใสมากก็ ก็ได้รู้ข้างในว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้หลังจากนั้นก็ มันก็ไม่มีอะไรอะค่ะหลังจากนั้นมันก็เหมือนว่า มันก็จบจิตแล้วอะคือมันไม่มีตัวเราตั้งแต่แรกแล้ว มันก็เหมือนหมดงานแล้วอะค่ะ มัน เวลามันเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นของมันอย่างนั้นมันเป็นธรรมชาติเดี๋ยวมันก็ดับไปซึ่งคำว่าตัวตนอะคำว่าตัวเรา มันลืมไปเลยอะค่ะ ค่ะวันนั้นมันเป็นอย่างนี้ค่ะหลวงตา
แต่มันที่ที่หนูว่าไม่มีมันยัง มันยังมีซ่อนอยู่ มันซ่อนอยู่มัน มันเหมือนในในใจปกติมันจะไม่มีเลย มันจะไม่มีอัตตาตัวตนอยู่เลยซ่อนอยู่เลยมันไม่เพราะมันไม่มีเลย ในจิตของพระอรหันต์ทั้งหลายท่านไม่มีไม่มีเลย มันเกลี้ยงเกลาหมดเลยไม่มีอะไรเลย แต่ในในใจของหนูเนี่ยมันเหมือนกับมีเท่ากับเม็ดงาเงี้ย เม็ดงาเม็ดถั่วอยู่ในใจ โดยที่ไอ้ที่มันมีนะก็เพราะว่า เมื่อเวลาหนูก็รู้ความเห็นเข้าใจ ชัดเจนมีสภาวะทำอะไรเกิดขึ้นเนี่ย หนูก็จะมีเราเข้าไปสวมทันทีว่าเฮ้ย เราชัดเจนขึ้นมากเลยโอ้โห เฮ้ย แม้แต่เวลามันไปชัดเจนความไม่มีตัวตน โอ้โหเราไม่เคยเห็นเลยว่า เราไม่มีตัวตนมันก็มีเราไปสวมความ ความรู้เขาเข้าใจว่าเราไม่มีตัวตน แล้วสุดท้ายพอมันถึงไปจนถึงขั้นที่สุดว่า พอมันมัน เหมือนกับเสร็จกิจแล้วไม่มีอะไรแล้ว แต่ในใจลึกๆกับว่าเราอะใกล้นิพพานแล้ว เราจะถึงนิพพานแล้วเราจะบรรลุนิพพานแล้วมันก็จะมีเราอยู่ดี ให้เห็นตัวเนี้ยว่ามันมันเป็นสังขารปรุงแต่งเป็นอวิชชาอัตตาตัวตนอยู่ ที่หลวงตาพูดตอนนี้เนี่ยหนูพอจะเห็นเราเราไหม หรือไม่เห็นไม่เห็นก็ไม่เป็นไรหนูก็ไม่ต้องไปคาดคั้นเดี๋ยวหนูกลับไปหนูก็ค่อยสังเกตเอามันก็จะมันก็จะปรากฏเอง
ค่ะขอบพระคุณหลวงตามากค่ะเดี๋ยวจะไปเพียรพิจารณาค่ะ
ยังไม่เห็นชัดเจนเนาะ หนูก็ค่อยๆเพราะว่า ถ้า หลวงตาบอกไปแล้วเนี่ยหนูไม่เห็นเนี่ยไม่รู้ยังไม่รู้ไม่เห็นไม่ยังไม่ว่ามันมันเป็นอยู่เนี่ย มันมีอยู่ในใจเราอะ ถ้ามันมีอยู่จริงอย่างที่หลวงตาบอกเลย เดี๋ยวหนูไปสังเกตอยู่เงียบๆเดี๋ยวมันจะปรากฏขึ้นมาเอง ในสิ่งที่เราไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็น ว่าเราว่าเป็นอยู่ เป็นอัตตาตัวตนอยู่ยึดถือเป็นอัตตาตัวตนอยู่แต่เราไม่รู้ไม่เห็น ถ้ามันมีอยู่จริงหลวงตาบอกเดี๋ยวมันจะปรากฏ ปรากฏแล้วพอหนูเห็นแล้วก็ปล่อยวางมันไป เนาะ
ค่ะหลวงตาขอบพระคุณค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันละเอียดมากแล้ว นะหนูก็อย่าลืมอย่าทิ้งการพิจารณาอย่างนั้นนะอย่างที่หนูพิจารณามาก็ถูกแล้ว หนูก็ถือว่า ดีมากเพราะว่า ใช้เวลาสั้นมากหนูก็ยังสามารถเข้าใจธรรมมาถึงได้ได้ ได้ระดับนี้เนาะ ผ่องใสยิ่งนะใช้ได้แล้ว
ถูกค่ะ